กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการศุกร์สุขภาพครับกับช่วง
ด็อกเตอร์แคร์ค่ะ
เป็นประจำนะครับในช่วง ด็อกเตอร์ Care ครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยครับกับคุณหมอ ด็อกเตอร์ Care ของเรานะครับในโรงพยาบาลต่างๆสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่คนกรุงมักนิยมจะเป็นกันนะครับสำหรับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับคุณหมอนะครับถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินของเราปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าคนกรุงเทพนะครับมักใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนะครับทำให้ไม่มีเวลามาเลือกสรรหาอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับอย่างเช่นอาหารทอดนะครับอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารเหล่านี้ครับเป็นอาหารที่มีไขมันสูงครับเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยก็ได้รับไขมันในปริมาณที่ค่อนข้างสูงครับส่งผลให้มีปริมาณไขมันในเส้นเลือดสูงนั่นเองนะครับ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะส่งผลให้มีโรคอื่นๆตามมานะครับอย่างเช่นโรคที่เราจะไปพูดคุยวันนี้นั่นก็คือครับ
คือโรคภาวะหัวใจขาดเลือดนั่นเองนะคะ
ครับซึ่งถือว่าเป็นภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับจากการที่เรานั้นมีไขมันในเส้นเลือดสูงนั่นเองนะครับวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับด็อกเตอร์แคร์ของเรานะครับถึงวิธีการป้องกันนะครับรวมถึงวิธีการรักษาด้วยไปติดตามกันได้เลยนะครับในช่วงด็อกเตอร์แคร์ครับ
ช่วง ด็อกเตอร์แคร์
สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ภูริวัฒน์อัครพรไกรเลิศอายุรแพทย์โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับ ก็สำหรับภาวะ โรคหลอดเลือดหรือว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็คือเกิดจากการที่หลอดเลือดหัวใจนะครับที่นำเลือดนำเลือดจากหัวใจเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเกิดภาวะตีบนะครับโดยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งฉับพลันนะครับทำให้บริเวณปลายของหลอดเลือดก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะครับมีภาวะขาดเลือดนะครับ ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับสาเหตุเกิดได้จากหนึ่งก็คือมีการสะสมของไขมันนะครับในบริเวณผนังหลอดเลือดหัวใจเป็นเวลานานนะครับถ้าเกิดว่าสะสมนานขึ้นนานขึ้นจนเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้นะครับก็จะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะครับภาวะที่สองก็คือเกิดจากการที่มีลักษณะของผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเกิดการ เกิดการเกิดการแตกขึ้นมานะครับกลายเป็นลักษณะของมีลิ่มเลือดนะครับมาอุดบริเวณหลอดเลือดหัวใจทันทีทันใดนะครับ ภาวะนี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงจากการที่มีไขมันในเลือดสูงเช่นกันนะครับและปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้มีภาวะ หลอดเลือดตีบฉับพลันก็อย่างเช่นการสูบบุหรี่จัดนะครับโรคเบาหวานนะครับ ภาวะน้ำหนักเกินเกณฑ์หรือว่าอ้วนลงพุงนะครับหรือว่าภาวะทุพโภชนาการก็คือได้รับโภชนาการที่ไม่เพียงพอต่อสุขภาพของร่างกายนะครับภาวะที่มีภาวะเอ่อ ผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ย แตกแล้วก็มีลิ่มลิ่มเลือดไปอุดบริเวณหลอดเลือดหัวใจอย่างฉับพลันเนี่ยก็จะทำให้มีภาวะที่เรียกว่า กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด แต่เป็นลักษณะแบบฉับพลันเกิดขึ้นมานะครับ อาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับก็มีอาการได้แก่การเจ็บหน้าอกนะครับ ลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับก็คือมีอาการเจ็บหน้าอกบริเวณตรงกลางหน้าอกนะครับคล้ายเหมือนมีของหนักๆมากดทับนะครับในบางรายก็จะมีพูดถึงขนาดว่าเหมือนมีช้างมาเหยียบนะครับ แล้วเวลาที่อาการเจ็บมันเจ็บร้าวไปที่บริเวณอื่นนะครับมันก็จะมักร้าวไปที่บริเวณไหล่ข้างซ้ายนะครับหรือไม่ก็บริเวณแขนข้างซ้ายนะครับบางรายก็ร้าวขึ้นบริเวณกรามสองข้างนะครับและในบางรายก็ร้าวทะลุหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็บ่งบอกว่าท่านอาจจะเป็นภาวะโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับอาการเนี่ยมักจะเป็นอยู่ในช่วงตั้งแต่ สามนาทีขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะในบางรายที่เจ็บหน้าอกไม่หายตั้งแต่อยู่บ้านจนมาถึงโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีอาการลักษณะอาการก็คือเจ็บหน้าอกบริเวณกลางอกเหมือนมีของหนักๆมาทับนะครับมีร้าวไปบริเวณไหล่ซ้ายหรือแขนซ้ายหรือว่าร้าวขึ้นกรามหรือว่าร้าวไปหลังนะครับ แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ผมว่ามานะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันได้นะครับ การ การรักษานะครับการรักษาโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันเนี่ย คุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็จะทำการ อะไรก็ตามนะครับ ที่ทำให้หลอดเลือดที่มันตีบอยู่เนี่ย มันเปิดอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับ ในระยะแรกเนี่ยก็จะให้ยานะครับยาชนิดหนึ่งที่เป็นการดูแลคนไข้ในระยะเบื้องต้นก็คือการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยก็จะไปช่วยลดลิ่มเลือดที่มันไปเกาะในหลอดเลือดหัวใจของท่านนะครับ ให้เล็กลงแล้วก็พอที่จะมีรูเปิดหลังจากที่หลอดเลือดมันตันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับร่วมกับยาหลายๆอย่างนะครับที่จะช่วยควบคุมเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตของท่านนะครับอย่างเช่นยาแอสไพรินนะครับ ที่เป็นยาต้านเกล็ดเลือดคู่กับอีกยาคู่กับยาต้านเกล็ดเลือดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ที่เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบฉับพลันในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ จะมีการ ทำ การทำการทำการปฏิบัติปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับ การเปิดขยายเส้นเลือดนะครับโดยการที่ ถ้าเกิดว่าท่านมีข้อบ่งชี้นะครับในการที่จะต้องเปิดหลอดเลือดโดยเร็วนะครับหรือว่าเร่งด่วนนะครับก็จะมีการสวนขดลวดเข้าไปชนิดหนึ่งนะครับเข้าไปบริเวณหลอดเลือดแดงเพื่อที่จะให้ ปลายของขดลวดนี้เนี่ยเข้าไปจนถึงบริเวณหลอดเลือดหัวใจของท่านนะครับแล้วเราก็จะทำการฉีดสีนะครับฉีดสีที่เป็นสารรังสีทึบแสงนะครับเพื่อที่จะดูว่าหลอดเลือดหัวใจของท่านเนี่ย หลอดเลือดไหนที่มันตีบนะครับ พอทราบแล้วว่าหลอดเลือดหัวใจเส้นไหนที่มันตีบเนี่ย คุณหมอที่อยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับหรือว่าเป็นห้องโดยโดยเอ่อห้องห้องที่เขาเรียกกันเป็นทางการก็คือห้องส่วนหัวใจนะครับก็จะทำการใส่ขดลวด เข้าไปชนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปถ่างขยายหลอดเลือดที่มันเคยตีบนะครับให้กลับมา มีเลือดไหลเวียนนะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจที่มันมันมันกำลังจะตายนะครับ เข้าไปเลี้ยงหัวใจที่มันที่มันกล้ามเนื้อมันกำลังจะตายนะครับหรือว่าก็กำลังจะขาดเลือดนะครับหลังจากที่ใส่ขดลวดเข้าไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นท่านก็จะได้รับการเอ่อแอดมิดนะครับหรือว่าหมอเจ้าของไข้ก็จะให้นอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเพื่อสังเกตอาการหลังจากที่ท่านมี หลังจากที่ท่านได้รับการฉีดสีแล้วก็ถ่างขยายถ่างขยายเอ่อหลอดเลือดหัวใจแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย การรักษาก็จะเป็นการรักษาด้วยยาเป็นหลักนะครับ ยาที่ท่านจะได้รับการรักษาหลังจากที่ท่านเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันเนี่ยก็จะมียาหลากหลายประเภทนะครับแล้วแต่ว่าคุณหมอโรคหัวใจที่เป็นเจ้าของไข้ของท่านเนี่ย จะให้ท่านรับประทานยาตัวไหนนะครับซึ่ง ความจำเป็นของท่านก็คือการรับประทานยาเนี่ยควรจะรับประทานยาทุกตัวนะครับที่คุณหมอโรคหัวใจเป็นผู้ที่สั่งยาให้กับท่านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ประมาณเมื่อเมื่อเมื่อแน่ใจแล้วว่าท่านเนี่ยปลอดภัยนะครับเราก็จะให้ท่านกลับบ้านไปรับประทานยาต่อที่บ้านนะครับแล้วก็จะมีการนัดท่านมาดูอาการ นัดท่านมาดูอาการเป็นระยะระยะนะครับถ้าเกิดว่า ท่านมีภาวะ เจ็บหน้าอกขึ้นมาใหม่ได้เนี่ย ก็อาจจะมียาชนิดหนึ่งที่เป็นยาอมใต้ลิ้นนะครับเพื่อที่จะบรรเทาอาการเจ็บหน้าอกของท่านนะครับก่อนที่ท่านจะไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็หลังจากที่ ท่านกลับบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีการนัดดูอาการเป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะปฏิบัติตาม คำสั่งแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ สิ่งอื่นๆที่ท่านควรบริหารตัวเองเพื่อที่จะลดภาวะ หลอดเลือดหัวใจตีบนะครับหรือว่าภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันเนี่ยก็คือ ควรจะดูแลเกี่ยวกับโรคประจำตัวของท่าน ให้สม่ำเสมอนะครับอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูงถ้าท่านมีไขมันในเลือดสูงนะครับหรือว่าท่านมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะครับก็ควรจะ ดูแลรักษาโรคพวกนี้ให้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ควบคุมโรคให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับสำหรับโรคหลอดเลือดตีบหรือว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่เรายังวินิจฉัยได้ไม่แน่ชัดนะครับอย่างเช่นอาการเจ็บหน้าอกเนี่ยไม่ได้เหมือนโรคภาวะหลอดเลือดตีบหรือว่าหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับหรือว่า ภาวะ ภาวะเจ็บหน้าอกโดยที่มีสาเหตุอื่นๆที่ไม่ใช่โรคเกี่ยวกับโรคหัวใจแต่ว่าแพทย์เจ้าของไข้ของท่านเนี่ยสงสัยนะครับการวินิจฉัยการวินิจฉัยเบื้องต้นก็คือหนึ่งคือการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ เพื่อเพื่อที่จะดูว่าในเบื้องต้นเนี่ยคลื่นไฟฟ้าหัวใจของท่านเนี่ยเข้าได้กับโรคภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจของท่านเนี่ย ยัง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 ไม่สามารถวินิจฉัยได้อย่างแน่ชัดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแพทย์เจ้าของไข้ของท่านก็อาจจะส่งท่านไปพบกับหมอเฉพาะทางโรคเกี่ยวกับหัวใจโดยตรงนะครับซึ่ง วิธีการวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับอย่างเช่นการอัลตราซาวด์หัวใจหรือว่า ในภาษาแพทย์เรียกว่า echocardiogram นะครับหรือว่าการวิ่งสายพานนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า exercise stress test นะครับหรือว่าในปัจจุบันมีวิธีการที่ ช่วยวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจให้ท่านโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเจ็บตัวหรือว่าเสียเวลานานก็คือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าเอ็กซเรย์สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะดูหัวใจเออเพื่อที่จะดูเอ่อหลอดเลือดหัวใจโดยตรงนะครับแล้วก็สามารถระบุได้ด้วยว่าหลอดเลือดหัวใจของท่านเส้นไหนที่มันตีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิวัฒนาการในปัจจุบันเนี่ยสามารถช่วยวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับ ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าโรคหัวใจขาดเลือดได้ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันเป็นภาวะที่ หนึ่งก็คือเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจาก วิวัฒวิวัฒนาการที่มันมากขึ้นนะครับแล้วก็การการความเป็นอยู่ของของคนไทยหรือว่าคนในสังคมโลกนะครับก็ เริ่มดีขึ้นนะครับบางทีเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเนี่ยอาจจะทำให้มีภาวะโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านที่ ตระหนักนะครับถึงโรคเกี่ยวกับภาวะหลอดเลือดหัวใจเพราะว่าในปัจจุบันนี้คนไข้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอยากจะให้ท่านดูแลเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองนะครับหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานมากๆนะครับแล้วก็หมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับเพราะว่าโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่เกิดจากโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดแล้วก็โรคความดันค่อนข้างมากนะครับอีกทั้งอีกภาวะหนึ่งก็คือผู้ที่สูบบุหรี่จัดนะครับก็สามารถทำให้มีปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคหลอดเลือดได้มากขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านที่ ใส่ใจสุขภาพนะครับหันมาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับความรู้ที่ได้กับดรแคร์ของเรานะคะดรแคร์ของเราค่ะก็แนะนำนะคะให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงแบบนี้แล้วเนี่ยเราหมั่นออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางดรแคร์ของเราด้วยนะครับทางด้านของนายแพทย์ภูริวัฒน์อัครพรไกรเลิศครับแพทย์อายุรกรรมจากโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้านะครับเรามีท่าโยคะมาฝากกันอีกแล้วนะครับจะเป็นท่าอะไรบ้างนะครับจะต้องติดตามกันในช่วงหน้าสำหรับช่วง
อ่า ค่ะ
Oxy Exercise นะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
เรางอเข่าข้างหนึ่งขึ้นมาก่อนแล้ว เอ่อเราจะทำสองด้านเหมือนกันนะคะเริ่มตั้งแต่ด้านขวาก่อนนะคะงอเข่าขวาขึ้นมานะคะปลายเท้านะคะกดไปที่ต้นขาด้านซ้ายนะคะเท้าซ้าย active กระดกปลายเท้าขึ้นมานะคะยืดเหยียดลำตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะคะผ่อนคลาย hip bone ลงไปเหมือนเดิมนะคะเปิด hip bone ให้กว้างนะคะยืดลำตัวขึ้นมาหายใจเข้านะคะค่อยๆยืดมือขึ้นเหนือศีรษะ นะคะขณะเดียวกันเก็บหน้าท้องนิดนึงผ่อนคลายหลังนิดนึงนะคะผ่อนคลายหัวไหล่นิดนึงหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกนะคะเราค่อยๆยืดมือมาทางด้านหน้านะคะเดินมือมาทางด้านหน้าช้าๆนะคะเก็บหน้าท้องไว้เสมอ